เมื่อเราเจอในสิ่งที่ไม่ชอบหรือเจอ contrast นั่นเอง หัวข้อนี้อาจจะหนักนิดนึงนะคะเราชาวทุ่งลาเวนเดอร์ของเราอาจจะแบบไม่ต้องฟังแล้ว เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยอยู่ floor บนแล้ว happy หลั่นล้าสบายๆอยู่ด้านบนแล้ว ข้างบนนี่รถไม่ติดนะทุกคน ด้านบนบนทางด่วนของเราเนี่ยรถไม่ติดสบายง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ยุ่งเหยิงเหมือน floor ด้านล่างนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเล่าในไลฟ์ครั้งก่อนเตยเนี่ย เตยพูดถึง how to tune source นะคะทำยังไงที่จะเป็น alignment with source ทำยังไงที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับ พลังงานต้นกำเนิด source energy นะคะ ก็จะมีจากการจงใจสร้างใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเสพ สิ่งที่เราพูดอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็เป็นการสร้างไปแล้ว แล้วก็กฎแรงดึงดูดก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย กฎแรงดูด say yes อัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะพูดถึงอะไร ดูอะไร หรือคิดถึงอะไร มันดึงดูดอัตโนมัติ แล้วก็การเปิดรับ แล้วก็ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อะไรนะ <laughs> ลืม ข้อที่ 4 อะไรนะ ลืมละจำไม่ได้ ข้อที่ 4จำไม่ได้ เตยไลฟ์ไว้ ไลฟ์ก่อนอะเตยจำไม่ได้ว่าข้อที่ 4 อะไรนะคะ แต่เตยลืมไลฟ์ข้อที่ 5 เพราะว่าตอนนั้นจำไม่ได้ เพิ่งนึกออกข้อที่ 5 ก็คือ love contrast love contrast ก็คือเวลาที่เราเจอในสิ่งที่ไม่ชอบ ในสิ่งที่ตรงข้าม ในสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ บางคนเรียกบททดสอบหรืออะไรก็ช่างนะคะ ใช่ สุดยอดมาก ติดลมบนได้จะสบายมาก เหมือนเครื่องบินอะที่ตอนแรกมันหมุนใบพัด มันจะขึ้นยากนิดนึงในตอนแรกมันต้องใช้แรงเยอะมาก มันเตยเนี่ยก็คิดว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้นะ ตอนที่ยังไม่รู้สัจธรรมนะ ยังไม่รู้กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล กฎสัจธรรม กฎอะไรทุกอย่าง ก็จะแบบ เฮ้ย ฉันเป็นคนดีมากเลยนะ ทำไมฉันทำดีแล้วฉันถึงแบบดราม่า ฉันดราม่า เพราะว่าไม่รู้ไง ไม่รู้ ก็คิดว่า เอ้ย ทำไมมันอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรใช่ไหม ก็บททดสอบเนี่ย มันทำให้เราเติบโตนะ มันทำให้เราเติบโตโตขึ้น ถ้าไม่งั้นเราจะอยู่ที่เดิม ถ้าชีวิตเราตื่นมาทุกวันเป็นเหมือนเดิม ตื่นเช้ามา ก็ไปเจอคนนี้แบบเดิม กลับบ้านแล้วก็นอน มันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการเติบโต แล้วก็ปลดล็อกอีกด้านหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ปลดล็อกอีกด้านหนึ่งตอนที่ ฟังไมดัสจากครูพลอย ครูพลอยไมดัสของครูพลอยเนี่ยบอกว่า contrast เนี่ยมันเป็นปกติที่เราอยู่ในโลกใบนี้มันจะเจอ contrast มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติของการเจอ contrast contrast มันคือการ expand คือการขยาย เมื่อเราขยายเราเติบโตเนี่ยเราจะเจอ contrast แล้วเตยก็ อยู่ดีๆก็ เลื่อนไปเจอใน Facebook นะทุกคน อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เลื่อนไปเจอใน Facebook ก็เลื่อนมั่วไป ช่วงนั้นเราขุกสัจธรรมใช่ไหม แล้วเราก็สงสัยที่ครูบาอาจารย์ทุกคนที่สอนในเรื่องสัจธรรมกฎจักรวาลกฎแรงดูดเนี่ยเขาพูดว่าสิ่งเนี้ยที่บอกเนี่ยมันคือแก่นของทุกศาสนา เราเนี่ยก็เป็นคนที่ศาสนาพุทธเต็มเหนียวเต็มตัวอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน เราก็รู้ว่าสิ่งนี้มันตรงกับสิ่งที่แบบเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่เราก็แบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วศาสนาอื่นเขาสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าพอเรารู้ในเรื่องสัจธรรมเรื่อง vibration สิ่งที่อับราฮัมฮิกสอนเนี่ยก็แล้วก็อ่าน Conversation with God เนี่ยก็รู้ว่ามันก็ มีความตรงกับศาสนาคริสต์เรื่องการเป็นความรักเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะแล้วไงต่อเนี่ย <laughs> จะพูดอะไรก็คือ วันนี้พี่ก็ฟังอีกรอบไมดาใช่ไหมไมดานี่เตยคือฟังหลายรอบมากอะฟังจนแบบจำได้หมดแล้วแล้วก็ เตยก็เปิดดูคลิปคือเลื่อนมั่วแล้วไปเจอเนาะเป็นเหมือนซีรีส์พระเยซู พูดว่าตอนที่พระเจ้าเนี่ยจะกำลังจะให้ของขวัญเราเนี่ยก็จะมีบททดสอบมาให้เราว่าเราเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับของขวัญชิ้นนั้นไหมอะไรเงี้ยเตยก็เลยมานึก กับชีวิตตัวเองบางครั้งที่เราเจอ เรื่องที่ไม่ชอบใจหรือบางคนเรียกว่าบททดสอบหรือว่าเบาๆแบ๊วๆอย่างเราอาจจะเป็นคอนทราสต์ใช่ไหมคอนทราสต์นี่เหมาะสำหรับเราที่ติดโฟบนอยู่ด้านบนแล้วนะมันอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ชอบนิดนึงเพื่อให้เราฟิปเรากลับลำการที่เราเจอสิ่งที่ไม่ชอบเพื่อแต่ก่อนแต่ก็ไม่เข้าใจตอนแรกเตยฟังพี่วัชชานี่คือพูดชื่อหลายคนไปนี่งงไหม <laughs> เรียนเยอะเรียนเยอะ <laughs> เรียนเยอะกับหลายคนแล้วเตยก็อยากให้เครดิตครูทุกคนเพราะว่าเตยสำนึกรู้คุณในครูทุกคนมากที่แบ่งปันสัจธรรมแบ่งปันสิ่งดีๆให้เตยนะคะเตยก็เลยอยากที่จะแบบให้เครดิตครูทุกคนที่เราเรียนมาอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะแบบเหมือนแบบเรียนไปทั่วมั่วไปหมดนิดนึง เตยก็เคยฟังพี่วัชชาบอกว่าพอเรารู้สิ่งนี้เนี่ยเราจะไม่กลัวคอนทราสต์เลยเพราะเรารู้ว่า คอนทราสต์เนี่ยมาเพื่อให้เราโฟกัสชัดเจนขึ้นในสิ่งที่เราต้องการ การที่เราเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจเนี่ย พอเรารู้ คือถ้าคนที่มีสติรู้ตัวเร็วนะอย่าง สมมติเตยใช่ไหมเตยแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ฝึกนั่งสมาธิ กับครูหมอขวัญใช่ไหมคะ <laughs> ครู10 คน <laughs> มันอยู่ในโฟปิติโฟด้านบนโฟด้านดี เป็นปกติอยู่แล้วพออะไรที่มันหล่นลงนิดนึงเนี่ยเราจะรู้ตัวเร็วเพราะฉะนั้นทุกคนนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุด point of no return <laughs> ภาษาอังกฤษก็มา point of no return ก็คือจุดที่ไม่สามารถหวนกลับแล้วคนพวกนี้คืออะไรพวกที่ไม่ได้ขุกสัจธรรมไม่ได้ดูหรือไม่ได้ฝึกตัวเองจนเป็นแก่นหรืออะไรเงี้ยคนเตยสังเกตนะคนในไลฟ์เตยเนี่ยที่เขามาดูเตยในไลฟ์เนี่ยไม่ค่อยมีคำถามเพราะว่าเขาจะฝึกตัวเองอยู่ในลู่นี้เป็นปกติอยู่แล้วคนแบบนี้เขาจะฝึกฝนตัวเองแบบเป็นธรรมดาแล้วก็จะอยู่กับอะไรแบบเนี้ย แต่คนที่มาถามนี่คือส่วนมากไม่ได้ดูไลฟ์ไม่ได้ฝึกอะมาตอนแบบแย่แล้วอะตอนไม่ไหวแล้วอะว่าแบบ เจอสิ่งนี้ตืดตืดตืดจะทำไงคือแบบ เขาไม่ได้ฝึกฝนตัวเองอะคือเกินจะแก้แล้วอะคือไม่รู้จะทำยังไงบอกบางทีก็ไม่เก็ตไม่เปิดรับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนแบบให้ฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในลู่นะแบบอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ point of no return <laughs> point of no return ก็คืออย่าปล่อยให้ตัวเองไปในจุดที่แบบมันเกินแกงแล้วอะเกินจะกลับมาคือมันไปไกลแล้วอะไม่รู้จะมายังไงแล้วอะ เพราะว่าตกไปแล้วมันกลับมายากทุกคนนึกออกไหมพอเราได้อยู่บนโฟบนแล้วก็อยู่อย่างนี้ไปเลย happy ลันล้าไปอ๋อโอเคจบมาต่อก็คือพอเรารู้สิ่งที่เราไม่ชอบแล้วใช่ไหมก็นี่ไงเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ flip นี่ flip กลับลำว่าแล้วสิ่งที่ฉันชอบมันคืออะไรนี่แล้วสิ่งที่ฉันชอบมันคืออะไรก็คือสมมติ คุณไปเจอคนที่อะไรดีอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติไปเจอผู้ชายที่เจ้าชู้ใช่ไหม เรารู้สึกว่าไม่ชอบผู้ชายที่เจ้าชู้ แต่ถ้าเรามัวขมุกขมัวอยู่ว่าผู้ชายมันก็เจ้าชู้ทุกคนแหละมันเจ้าชู้มันเจ้าชู้เจ้าชู้นี่คือเราสร้างอัตโนมัติละจุดดึงดูดเราอยู่ที่ตรงนี้ละ คนแบบนี้เตยเจอเยอะมากเพื่อนเพื่อนเตยเนี่ย ก็ดึงดูดแต่คนแบบเนี้ยซ้ำๆมาในชีวิตไงเพราะว่าอะไรตอนที่เจอสิ่งเนี้ยก็ไปรู้สึกอยู่กับสิ่งนี้แล้วก็ปล่อยไวเบชั่นออกไปเรื่องเนี้ยก็ดึงดูดแบบเนี้ยออกมา แต่เตยตอนที่รู้กฎแรงดูดเนี่ยก็รู้เลยว่ากฎแรงดูดเนี่ยพูดถึงสิ่งไหนมันก็ดึงดูดสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่ฉันชอบมันคืออะไร <laughs> แล้วสิ่งที่ฉันชอบมันคืออะไรก็ย้ายฝั่งไงก็ฉันต้องการคนที่รักเดียวใจเดียวให้โฟกัสไปเลยที่ความรักเดียวใจเดียวอย่างเตยก็จะเลือกเสพคนที่เขารักเดียวใจเดียวเตยก็จะดูอย่างเช่นดูอาจารย์บัณฑิตดูพี่พอดูพี่ชอนดูในคนที่เราชอบอะอะไรที่มันเป็นสื่อที่ไม่ดีที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเนี่ยเตยจะไม่เสพเลยเลือกเสพแต่อันที่เราชอบเพื่อหาหลักฐานให้ตัวเองเพื่อเสริมว่า ผู้ชายที่ดีมันมีอยู่จริงนะคนที่ดีที่เขารักแฟนมันมีอยู่จริงคนแบบนั้นแหละที่กูจะดึงดูดมาหากูเนี่ยโลกข้างนอกมันเป็นยังไงเนี่ยให้เขาเป็นไปกันเราเลือกเราคือผู้ควบคุมสรรพสิ่งเราเลือกได้เราดึงดูดได้ตามแบบที่เราชอบอย่างเช่นคุณเจอคนที่นิสัยไม่ดี สมมติเขาใจร้ายแล้วกันอะสมมติเจอเจ้านายที่ใจร้ายอะสมมติเจอเจ้านายที่ใจร้ายใจร้ายไส้ละกรรมสมมตินะสมมติคุณเจออย่างนี้ แล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรฉันชอบคนใจดีอันนี้ก็คือมาจากหนังสือเสียงปลุกพลังความยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะ สิ่งนี้พอเตยรู้เนี่ยเตยฟิปฟิปฟิป <laughs> ทุกวันเตยนี่คือตอนที่ฟังหนังสือเสียงปลุกพลังเนี่ยทุกเช้าตื่นมาฟังทุกวันคืออะไรนะคาถานี้คาถานำโชคนะท่องไปทั้งชีวิตเลยท่องไปทั้งชีวิตแล้วสิ่งที่ฉันชอบมันคืออะไร จดใส่ฝาบ้านเลยนะคะหน้าประตูบ้านวันๆนี่คือ หาแต่สิ่งนี้ขยี้แต่สิ่งที่ชอบอยู่แต่กับสิ่งที่ชอบ พอเตยรู้สิ่งนี้ใช่ปะอะไรนะหนังสือเสียงปลุกพลังความยิ่งใหญ่ในตัวคุณเข้าใจมายาสิ่งที่เกิดตรงหน้าเราเนี่ยมันคืออดีตไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ครูพลอยชอบพูดเป็นอดีตไปแล้วเราแก้มันไม่ได้แล้วเพราะเราสร้างมาแบบนี้ เข้าใจมายาเข้าสู่ภายในแก้ที่โลกภายในของเราจุดดึงดูดไวเบชั่นความสั่นสะเทือนของเราแล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรสมมติเราสมมติอะไรนะเจอคนใจไม้ไส้ระกำใช่ไหม แล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรก็คือฝั่งตรงข้ามไงฉันต้องการที่จะเจอคนใจดีคนมีน้ำใจกัลยาณมิตรโลกสวยแบบชาวอินสปายก็ฟิปสร้างใหม่เลยสร้างว่ารู้สึกได้รับแล้ว ข้ามไปช่องใหม่ขยายต่อเนื่องค่าได้ไปแล้วขอบคุณ <laughs> ก็คือ เห็นภาพไปแล้วอะว่าเราแบบ อยู่ในหมู่มวลคนที่เขา happy มีความสุขอยู่ในชาว inspire ที่แบบว่าเขามีแต่คนคิดบวกคนอารมณ์ดีคนโลกสวยคนน่ารักอะไรเงี้ยเห็นไหมปัจจุบันก็ได้มาเจอจริงเห็นไหมปัจจุบันเตยก็มาอยู่ในแวดวงแบบนั้นจริงๆอะ เนี่ยอันนี้ก็คือ flip ไงสร้างสร้างสร้างแล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ contrast เจอสิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีโลกเนี้ยมันเป็นของมันอยู่แบบนี้มันคือความหลากหลายเพราะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเหมือนที่ ฝรั่งเขาชอบผู้หญิงดำใช่ไหมผู้หญิงดำเหมือนผู้หญิงผิวสีแบบประเทศไทยเนี่ยฝรั่งเขาจะชอบเขาจะมองว่าสวยแต่ในประเทศไทยเขาจะแบบว่าผู้หญิงดำดูแบบไม่สวยเลยเขาชอบผู้หญิงขาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นความหลากหลายของโลกใบนี้ที่คนเราเขาชอบไม่เหมือนกันโลกมันเป็นของมันอยู่แบบนี้อยู่แล้วมันอยู่เขามาเพื่อให้เราเลือกทุกอย่างเขามาให้เราเลือกเวลาที่เราเจออะไรที่ไม่ชอบเนี่ยไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไว้แบบนั้นก็ไปบอกเลยว่าแล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรแล้วไปขยี้ในสิ่งที่เราชอบ คีย์แค่นี้เลยเห็นไหมโอ้โหไม่มันง่ายอย่างนี้เนี่ยโอ้โหชีวิตมันง่ายมากเลย คีย์ทั้งหมดเนี่ยบอกไปหมดละ ชีวิตเนี่ย ถึงบอกว่าไม่มีอะไรจะไลฟ์ใช่ไหมเพราะว่าไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรเพราะว่าจริงๆมันง่ายมันทำแค่นี้ แต่ว่าเราก็ฟังไปเพื่อไม่ให้เราลืมใช่ไหมเราจะได้ฝึกฝนตัวเองทุกวันแล้วเราก็ฝึกทำแค่นี้เลยคือ ขยี้เพชรก็คือการหาของดีในทุกสถานการณ์ก็คือพูดง่ายๆว่าโลกสวยอะมองโลกในแง่บวกเปลี่ยนการตีความแล้วฉันได้อะไรจากสิ่งนั้นสิ่งนั้นมันทำให้เราเติบโตอะไรเตยนี่นะ เข้าเคยจูนซอสเนาะก็เคยจูนแล้วก็หลุดจูนใช่ไหมแต่การที่จูนซอสได้เนี่ยจากการเจอ contrast นะจากการเจอ contrast ทุกการเจอ contrast เนี่ยมันทำให้จิตเรายกระดับ จิตเรายกระดับเพราะเราได้เรียนรู้จากแล้วเตยก็เห็นเพื่อนเตยหลายคนหรือคนที่รู้จักหลายคนมากจากการเจอ contrast แล้วเจียระไนขยี้เพชรในนั้นก็คือเจอในสถานการณ์ที่ไม่ชอบเนี่ย ฟิปว่าแล้วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นมองมันให้เปลี่ยนเป็นความรักได้อะไรเข้ามาแปลงเป็นดอกไม้เล่นแร่แปรธาตุ <laughs> แบบเนี้ยก็คือนำพาให้ชีวิตไปเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองไงแล้วคนแบบนี้คือเจออยู่ในแบบ ในวงการนี้เนาะ <laughs> วงการกฎแรงดึงดูดใช่ไหมก็จะมีเพื่อนเยอะเตยเห็นเพื่อนหลายคนก็จะแบ๊วๆโลกสวยแบบ แบ๊วคนแบบนี้นะโลกภายนอกเขาเห็นนะเขาก็จะมองว่าแบบโง่ <laughs> โลกสวยดูน่าจะไม่ทันคนน่าจะแบบ แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆคนแบบนี้จริงๆเขารู้จริงๆเขาก็เป็น คนแบบนี้นะ <laughs> มันเขาเป็นพวกแบบมีญาณทิพย์มี sixth sense มีสัมผัสที่6เขารับรู้ไวเบชั่นคนได้เขาจะแบบว่า เขาจะอ่านคนออกเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่เขาจะไม่พูดเพราะเขาเลือกที่จะขยี้ของดีเลือกที่จะพูดสิ่งดีๆคนแบบนี้จริงๆเขาเป็นคนฉลาดแต่เขาแบบ อาจจะไม่ใช่คนโวยวายแบบเฮ้ยทำไมเธอมาโกงฉันทำไมเธอเป็นคนแบบนั้นเขาไม่เอาเวลาไปเสียกับเรื่องแบบนี้คือเตยมีเพื่อนที่อยู่ในแบบอยู่ในวงการนี้เยอะเนาะที่เป็นแบบวงการกฎแรงดึงดูดที่เขาแบบฝึกตัวเองโลกสวยแล้วเตยเจอเยอะมากคนแบบนี้เขาโลกสวยเขา happy แล้วไม่มีอะไรเข้ามาทำลายเขาได้เลยอ่ะเขาแบบอยู่แบบงงๆหัวเราะแบบ <laughs> อยู่แบบงงๆหัวเราะแบบไม่รู้เรื่องอ่ะทุกคนนึกออกไหมแบบ มีเพื่อนคนนึงเขามีเตยมีเพื่อนคนนึงเขาโลกสวยมากเขาแบลๆเนาะแล้วเขาเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหม พอเวลาประชุมงานมันต้องดีลงานกับชาวต่างชาติทำงานกับชาวต่างชาติเขาก็หัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กดีหมดดีหมดทุกอย่างอะไรก็ดีหมดไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส <laughs> คือเวลาประชุมเขาก็จะประมาณว่า ในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ต่างชาติไม่เข้ามาลงทุนเราจะมีวิธีการรับมือยังไงอะไรเงี้ยเพื่อนเตยก็ดีหมด เตยเห็นเขาก็ มีชีวิตที่ดีนะก็ดึงดูดเงินดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็อยู่แบบแบ๊วๆโลกสวยก็เท่าที่เห็นน่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรสามารถเข้ามาได้เลยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะเพราะว่าคนเขาบีซอสไงเขาจูนซอสอัตโนมัติโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของไวเบชั่นถ้ารู้ในเรื่องกระจ่างเกี่ยวกับสัจธรรมกฎแรงดูดนะ คุณ ยกตัวอย่างเช่น ครูพลอยใช่ไหมคะครูพลอยอินสปาย ตัวแม่ของเราก็เป็นคนที่แบลใช่ปะทุกคนแบลแบบลาลาแล้วก็สนุกสนานไม่ได้สนใจอะไรตะกะนู่นนี่นั่นว่าจะต้องอะไรใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะครูพลอยรู้สัจธรรมว่า พอเราอยู่ในไวเบชั่นด้านบนอะมันไม่สามารถมีอะไรที่จะเข้ามาหาเราได้เลยทุกอย่างมันคือไวเบชั่นล้วนๆเพราะฉะนั้นพอเรารู้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะทุกคนมันโคตรสุดยอดอะการได้รู้สัจธรรมนี่มันโคตรสุดยอดเตยรู้สึกว่าเรานี่โคตรโชคดีเพราะฉะนั้นเราทุกคนโคตรโชคดีคุณทุกคนที่มาอยู่ในไลฟ์เตยเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะว่าเตยเนี่ย ไม่ได้โปรโมทใช่ปะไม่ได้โปรโมทไม่ได้อยากโด่งดังอะไรมากมายใช่ไหมแต่เราเนี่ยอยากที่จะแบบแบ่งปันใช่ปะใครที่เข้ามาก็คือเหมือนกับ มันเป็นของเขาอะที่เขาจะได้รู้สิ่งนั้นแล้วก็ไม่บังคับไม่ยัดเยียดให้ใคร ในชีวิตประจำวันปกติเตยเนี่ยเตยไม่ได้แบบว่าไปหาโค้ชชิ่งคนทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะทุกคนไม่ได้แบบว่าเธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้เตยจะไม่พูดเลยจะทำตัวแบ๊วปกติถ้าเตยอยากที่จะแบ่งปันเนี่ยก็จะมาไลฟ์แบ่งปันอยากให้แค่คนที่เปิดรับเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาเข้ามาฟังเพราะเขาจะได้รู้สิ่งนี้มันคือของเขาไม่ได้ทำการตลาดอะไรมากมาย <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนมาบอกทุกอย่างที่ยังไม่รู้น่ารักมากใช่ไหมมันถึงเวลาที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เราได้มารู้เนี่ยมันจิตเราตั้งจิตปักธงมาด้วยที่เราจะได้รู้สิ่งนี้ เราถึงได้มารู้เพราะคิดดูว่าเพจเตยมันก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรมากมายจริงๆมันอยู่ในหลืบด้วยซ้ำ <laughs> มันอยู่ในหลืบลึกๆอะไรเงี้ยคิดดูว่าแต่ละคนไม่ได้ตามเตยมาก่อนไม่เคยรู้จักเตยมาก่อนแล้วเข้ามาฟังเรื่องนี้ได้ไงนี่ใช่ไหมมันไม่ใช่เหตุบังเอิญเพราะว่าสารทุกอย่างนี้มันเป็นของคุณ เสียงภายในของคุณเนี่ยนำพาคุณมานี่โอ้โหสุดยอดเข้าใจง่ายมากใช่ไหมสุดยอดน่ารักมากขายดีแบบงงๆโอ้โหคุณนาบีนี่สุดยอดอะสวยหุ่นดีขายดีแบบ คือชีวิตมีแต่อะไรดีๆเจริญรุ่งเรืองอะก็นอนนอนสบายๆนั่งยิ้ม <laughs> นั่งยิ้มปกติอะคือไม่ต้องทำอะไรเยอะโอเคไหมไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะคะ I love you นะคะ ว่างแล้วก็จะมาไลฟ์ใหม่นะคะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ